สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทั้งบ้านครับมื้อนี้บ่าวแต้มผ้ารวยสิพาพี่น้อง FC ไปติดตามตัวเลข แนวทางความฝันของพ่อแดงเนาะครับเนาะพ่อแดงผีหัวขาดครับ FC ไปนั่งสมาธิครับ นั่งสมาธิอยู่ป่าช้าลึกครับเอากับผีหัวขาดครับ แล้วก็มีผีผู้เฒ่าครับอีกคนหนึ่งเนาะครับเนาะอยู่ป่าช้านั่นล่ะว่าซั่นนำมาบ้านครับ FC ตามพ่อแดงมาบ้านมาขอส่วนบุญกับพ่อแดงว่าซั่นสิบอกเลขพ่อแดงครับงวดนี้ว่าสิให้รวยว่าซั่นครับ อยากกินข้าวอยากกินน้ำหิวหลายว่าซั่นครับ อยากได้ส่วนบุญกับพ่อแดงครับพ่อแดงก็เลยว่า บอกเลขให้มันถือซะก่อนว่าซั่นสิเฮ็ดบุญให้ดอกว่าซั่นเนาะครับเนาะส่วนตัวเลขหรือว่าเรื่องราวความฝันของพ่อแดงเนาะครับงวดนี้ครับสิได้ตัวใดมาฝากพี่น้อง FC ไปติดตามรับชมกับพ่อแดงพร้อมๆกันครับ ก่อนสิไปก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแต้มผ้ารวยในเด้อครับ ไปติดตามรับชมกับพ่อแดงพร้อมๆกันเลยครับ
สวัสดีครับพ่อแดงสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อแดงสวัสดีค่
สวัสดีครับพ่อแดง
สวัสดี
ผมสวัสดี
สวัสดี
อีกครั้ง
ครับ
ะ
ครับ
ผม
หนึ่งครับผมเอายาสูบว่างไว้ซะก่อนยันเปิ่งต่อยาสูบ
อืม
อ่าเอาไว้หันซะก่อนครับเบ้าสู่ FC ฟังซะก่อนเนาะจังสูบยา
ครับ
จังไดครับพ่อแดง
อัน
มาแต่จังไดอีกผีอันผู้เฒ่าผู้นี้ก็
เพิ่นผมไปนะครับ ไปอั่นอยู่ข้างๆกันนั่นล่ะกับเพิ่นน่ะ
ครับ
บัดนี้เพิ่นก็เลยว่าอยากขอส่วนบุญ ให้ผมเมตตาให้เพิ่น
อยากขอส่วนบุญ
ครับ
ครับ
อยากกินนั่นกินนี่ก็สิหาให้กินอยู่ผมว่าบอกกับเพิ่น
ครับ ครับ
โอ้ยยายก็หิวแหล้วลูกเอ้ยว่าซั่น
ครับ
ลูกผัวก็บ่มีเมียก็หลานก็บ่มาหยังก็บ่มาเพิ่นว่า
อืม บ่ได้ทำบุญให้เลย
บ่ครับ
ครับ
หยังก็อยากว่าซั่นข้าวก็บ่ได้กินน้ำก็บ่ได้กิน
ครับ
ผมเลยว่า โอ้เดี๋ยวผมสิไปขอน้ำมาให้เด้อว่าซั่น
ครับ
จักขวดว่าซั่นผมก็เลยเอาขอน้ำมาขวดหนึ่ง
ครับ
ขอมามาตั้งไว้โลงศพเพิ่น
อืม
ให้เพิ่นกิน ผมก็เลยว่านี่เด้อยายว่าซั่นน้ำผมเอามาให้แล้วว่าซั่น
ครับ
แต่ว่าข้าวน้ำตาปลาผมบ่มี ผมบ่ได้เอามาว่าซั่น
ครับ
ผมบอกเพิ่น
ในความฝันนั่นน่ะ
ครับ
ครับผม
เอ้าจำเอาเด้อว่าซั่นยายสิบอกเด้ว่า
ครับ
ยายก็สิไปกินน้ำเจ้าเอาให้
ครับ
เอ้าตัวไหนล่ะว่าซั่นผมก็เลยถามคือ
ครับ
เอ้าว่าซั่นจำเอาคักๆเด้อว่าซั่นเพิ่นบอกเต็มๆเลยเด้
เต็มๆเลยบ่ครับ
ครับอัน
อืม
เอาว่าซั่นจำเอาคักๆเด้อ
ครับ
90ว่าซั่น
90
ครับ
ครับผม
เพิ่นก็เลยว่า เอ้าแม่ไปกินน้ำก่อนเด้อเพิ่นว่า
ครับ
ผมก็เลยว่า โอ้ขอบคุณหลายๆครับยายว่าซั่นผมก็เอาน้ำไปไว้หั้นขวดหนึ่งแล้วเด้อว่าซั่นผมก็บ่ได้ขายเด้อว่าซั่น ไผกินเองเด้อว่าซั่นผมก็เลยว่าจั่งซี้
ใครใครกินเอง ครับครับครับ
ผมก็เอาไปตั้งให้เพิ่นขวดหนึ่ง
ครับ
แล้วบัดนี้ผมก็เลยว่าเมื่อก็เด้อยายว่าซั่น
ครับ
เออไปโลดหลานว่าซั่น
อืม
มาซุหน้าละหาหมากหาพลูมาให้ยายนำแหน่ว่าซั่น
ครับ
ผมก็สิเฮ็ด อั่น ออกยา อั่น คำหมากอิหยังนั่นนะ
อืม แต่งไปให้เพิ่นเนาะ
ครับ
เอาให้เลขถูกซะก่อนแล้วเนาะพ่อแดงเนาะจั่งสิแต่งให้เนาะ
ครับผม
ต้องให้เลขเข้าซะก่อนเดะ
ครับถ้าบ่เข้าเราสิเอาหยังล่ะซื้อไปให้เพิ่น
แม่นครับแม่น
เพราะว่าเงินเราก็บ่มี
แม่นเอ่อผีผู้เฒ่าผู้นี้ตามออกมาจากป่าช้ากับผีหัวขาดติบ่
ครับ
อืมผีหัวขาดเพิ่นมาเข้าฝันนำบ่ล่ะ
เพิ่น อั่นแต่ผมไปนั่งเอานำเพิ่นเพิ่นบ่มา
บ่มาเลย
มีแต่ยายมา
อืมมื้อพ่อแดงไปนั่งเอาเลขอยู่กับผีหัวขาดเพิ่นบอกตัวใดครับพ่อแดง
อั่นเพิ่นบอกผมบ่
ครับ
543ครับ
543เนาะ
ครับ
อืม
ของยายที่ อั่น90
ของยาย90
ครับ
ครับผม อืมอ้าวรถผู้ใดมาล่ะบัดนี้พ่อแดง มีแขกมาหาล่ะ FC มาเอาเลขบ่มอเตอร์ไซค์ทางพุ่นนะครับอะเพิ่นให้ให้แม่หน่อยเพิ่นอั่นคุยก่อนก็ได้ดอกเนาะ
ครับผม
ครับผมจั่งใดอีกบาดนี่
ก็
เว้าให้ FC ฟังอีกแหน่
เบิดเท่านั้นล่ะครับ
อืม โอ้เอายาสู้กำลังมาให้กันตัวนี้
ครับ
ยาหากไม้เก็บหลังเก็บเอวซั่นบ่พ่อแดง
ครับ
อืม
ผมเจ็บขา
โอ้เก็บขา
ครับ
อืม
ปวดขา
โอ้โอ้โอ้ให้หายเร็วๆ
ครับ
ครับผม
อืมปวดขาข้างใดพ่อแดง
ข้างนี้ครับ
เป็นนำเส้นบ่
จักเป็นหยังครับ
อ้าวๆเดี๋ยว
แบบว่ากระดูกเอาไปซื่อลางเทื่อก็นอนดิ้นตับๆๆเอา
อืม
บ่
เด้อเดะ
บ่
ครับ
อืมเป็นเส้นเป็นเส้นอ้าวบ่เป็นหยังยาหากมงหากไม้ไปก็ดีแล้วล่ะเนาะพ่อแดง
ครับผม
คักๆๆๆอันบาดนี้ผีเจ้าที่เพิ่นมาบ่ล่ะใส่ชุดแดงนั่นผีเจ้าที่นี่ที่โพนนี่
ยังบ่ทันได้ไปหาเพิ่นครับ
ยังบ่ทันได้ไปหาเพิ่น
ครับ
อุ้ยไปหาเพิ่นนี่เด้อว่าเลขมันสิตรงกันบ่
ครับ
เนาะ
ครับผม เพราะว่ามื้อนี้ผมบ่ทันได้ค่อยไปจุดธูปจุดเทียนให้เพิ่นนะ
เฮี้ยน อุ้ยเฮี้ยนคักเนาะพ่อแดงเนาะ
ผมไปจุดแล้วเดะเทื่อหนึ่งเพิ่นก็
ไปไปจุดแล้วบ่ครับ
ครับ
เพิ่นมาให้บ่ล่ะ
เพิ่นก็ยังบ่ทันได้ให้
โอ้เพิ่นบ่ทันได้ให้
ครับ เพราะว่าผมก็สิหาน้ำหวานไปให้เพิ่นนำตั่ว
โอ้
ของ อั่น ปู่เดะอยู่หั้น
เอาๆบ่เป็นหยังเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงสิสนับสนุนเงินซื้อน้ำดงน้ำแดง
ครับผม
ครับผมเดี๋ยวสิให้ไปซื้อน้ำแดงให้เพิ่นเนาะ
ครับผม
ครับจั่งใดอีกพ่อแดง
เบิดแล้วครับ
เบิดแล้ว
ครับผม
อุ้ยคือเบิดเร็วแท้ FC ถามบ่ทันได้อันนั้นเลย เอ้าบ่าวแต้มถามหยังแหน่ต้องมีสามดาว
ครับ FC เข้ามาใหม่ยังบ่ทันได้ได้ฟังอยู่ก็มีอยู่เบิดแล้วพ่อใหญ่
อืม อันเลขเลขผีหัวขาดนี่ไปนั่งเอาครับ
บ่ได้
สดๆร้อนๆนี่ก็คือห้าสี่สามไปนั่งเอาอยู่กลางปราสาทเลย
ครับผม
อันนี้เรื่องจริงเลย
ครับ
ของแท้แล้วนี่
ของแท้เลยหาสี่สามนี่
ครับอืมครับ
มาที่นี่ผีอยู่ในหันมาเป็นผีผู้เฒ่า
ครับ
หัวงอกขาวจุนพูนมาเลย
ครับผม
อยากได้ส่วนบุญส่วนกุศล
ครับ
อยากให้พ่อแดงนี่ สวดมนต์แผ่เมตตาให้
ครับผม
เอาแล้วก็มาบอกเลขพ่อแดงคือเก้าศูนย์
ครับผม
ศูนย์เก้ากะกลับกันนํ
ครับผม
เนาะ
ครับ
เลขสามตัวกระตัดเลน
ครับ
ครับผม กดไลค์กดแชร์ครับ ขอบคุณครับพ่อแดง
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ครับ
ครับผม
ครับผมครับผม
ขอบคุณครับพ่อแดง
ค่ะ
อ่ะให้พ่อแดงไปพัก
นี่เด้อครับตัวเลขของพ่อแดงครับ พ่อแดงฝันแม่นครับ FC ครับ งวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 68 เนาะครับเนาะไปนั่งสมาธิครับ กลางปราสาทเนาะครับเนาะข้างหลุมศพผีหัวขาดครับ ได้เลขมากครับ3ตัวครับ FC อย่าลืมแคปหน้าจอไว้เด้อครับ 543 ครับ 543 เนาะครับเนาะเป็นเลขของผีหัวขาดครับ แล้วก็90 นี่ครับ เป็นเลขของผีผู้เฒ่าครับนำพ่อแดงมาบ้านครับ ตามมาตะปาสาพุ่นล่ะว่าซั่นครับ90 นี่ครับ มาบอกเลขพ่อแดงอยู่บ้านเนาะครับเนาะว่ามาขอส่วนบุญกับพ่อแดง อยากกินข้าวอยากกินน้ำว่าซั่นพ่อแดงก็เลยว่าบอกเลขสมันถือซะก่อนจังสิเฮ็ดบุญให้ดอกว่าซั่นเพิ่นก็เลยให้เลขมาครับ90ครับ90ครับ FC ครับมักกะจัดเนาะครับเนาะบ่มักก็บ่เป็นหยังครับ เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะบ่แน่ครับ บางเทื่อตัวเลขมันอาจจะไปตรงกับเลขท่านผู้ชมก็ได้เนาะครับเนาะเอาสุดท้ายก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแต้มพารวยนำเด้อครับ ขอให้โชคดีมีโชคลาภกับพ่อแดงครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ